สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ Enjoy และพี่บอยจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ชุมชนท่องเที่ยวกกปลาซิว
จังหวัดสกลนครครับ
ไปครับทุกคนไปผจญภัยด้วยกัน สวัสดีค่ะ
ผมก็ไม่นึกนะว่ามันจะมีแบบว่าเฮ้ยมีแหล่งน้ำมีลำธารใสๆมีอะไรแบบว่าหน้าผาสวยๆ
เอ๊ะฉันไปอยู่ตรงไหนมาทำไมฉันไม่เคยมาที่นี่
เราก็ไปล่องแก่งล่องแพเล่นน้ำไปปีนเขาเดินป่าปิ้งปลากิน
ทำอาหาร
ทำอาหารเองนอนเต็นท์
แต่มันส่องแบบเป็นสีทองสวยมากแล้วชุมชนเขาเนี่ย Enjoy ชอบ location เขามากคือพอเข้าไปแล้ว
มันเหมือน
ภูเขาล้อมรอบอ่ะ
มันอยู่เหมือนเป็นวัลเล่นะเหมือนเรามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติสักที่หนึ่งอ่ะ
สนุกมาก
โอเคเข้าใจ
ผู้ใดคนเฮ็ด มันเป็นทริปที่มอบประสบการณ์ที่แบบ Enjoy แบบรู้สึกแบบดีมากอ่ะคือเป็นอีกที่หนึ่งที่ Enjoy รู้สึกว่ามาเที่ยวแล้ว Enjoy แบบ happy มีความสุขแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากมากมากเลยอ่ะ
เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีความหลากหลายสูงมากคลิปนี้เราก็ฝากทุกคนไว้ด้วย
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการท่องเที่ยวที่กกปลาซิวเหมือนที่พวกเราได้รับประสบการณ์นี้นะคะ
ใช่ถ้าใครมาก็ดูแลพื้นที่อย่าไปทิ้งขยะลงน้ำนะครับ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจกดไลค์คุณจอยว่า